ครับผมมาดูในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรกันบ้างนะครับโดยทางด้านของธนาคารธกสเนี่ยนะครับเขามีการจัดโครงการชำระดีมีคืนครับแล้วก็โครงการลดดอกเบี้ยแก้หนี้ภาคครัวเรือนเสริมสภาพคล่องให้กับเกษตรกรนั่นเองครับ ด้านของนายธนารัตน์งามวลัยรัตน์ครับผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับหรือธกสเนี่ยก็เปิดเผยว่าธกสครับได้มีการจัดทำโครงการชำระดีมีคืนมุ่งเน้นให้เกษตรกรบุคคลกลุ่มบุคคลกลุ่มเกษตรกรสหกรณ์และก็นิติบุคคลนะครับรวมถึงกองทุนหมู่บ้านและก็ชุมชนเมืองซึ่งเป็นลูกค้าที่สามารถชำระต้นเงินหรือดอกเบี้ยได้ปกติหรือมีหนี้ค้างชำระไม่เกินสามเดือนในบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีหนี้คงเหลือณวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยกเว้นนะครับหนี้เงินกู้โครงการที่ได้รับการชดเชยดอกเบี้ยตามนโยบายภาครัฐบาลมีแรงจูงใจครับในการชำระหนี้ตามกำหนดเวลาโดยธนาคารจะคืนดอกเบี้ยเข้าบัญชีเงินฝากลูกค้าโดยตรงในวันถัดไปวงเงินรวม สองพัน ล้านบาทครับสำหรับเกษตรกรบุคคลรับดอกเบี้ยคืนอัตราร้อยละ ยี่สิบ ของดอกเบี้ยที่ชำระจริงไม่เกินรายละ หนึ่งพัน บาทและกลุ่มเกษตรกรนิติบุคคลกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองรับดอกเบี้ยคืนอัตราร้อยละ สิบ ของดอกเบี้ยที่ชำระจริงสะสมไม่เกิน สามพัน บาทและกรณีกลุ่มเกษตรกรสหกรณ์สะสมรายละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองครับ
ส่วนโครงการลดดอกเบี้ยแก้หนี้ภาคครัวเรือน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังมุ่งเน้นให้เกษตรกรและบุคคล กลุ่มบุคคล กลุ่มเกษตรกร สหกรณ์ นิติบุคคล รวมไปถึงกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง ให้เป็นหนี้ด้อยคุณภาพนะคะ หรือว่าหนี้ปรับปรุงโครงสร้างหนี้ที่มีสถานะรับรู้รายได้ดอกเบี้ยค้างรับเกณฑ์เงินสด
อืม
ณ วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือว่าลูกหนี้ที่ออกจากโครงการพักชำระหนี้โครงการต่างๆของรัฐบาลที่ครบกำหนดแล้ว โดยมีอัตราในการลดดอกเบี้ยหลากหลายช่องทางนะคะ ได้แก่ หนึ่ง ลดดอกเบี้ยไม่เกินร้อยละ ห้าสิบ ของดอกเบี้ยค้างชำระทั้งหมดเมื่อชำระหนี้เสร็จสิ้นเป็นรายสัญญา
ครับ
สอง ค่ะ กรณีชำระดอกเบี้ยได้เสร็จสิ้น ลดดอกเบี้ยร้อยละ สามสิบ ของดอกเบี้ยที่ชำระจริงสาม นะคะ กรณีที่ชำระดอกเบี้ยบางส่วน ลดดอกเบี้ยร้อยละ ยี่สิบ ของดอกเบี้ยที่ชำระจริง สำหรับเกษตรกรและบุคคล ในกรณีที่เป็นลูกหนี้กลุ่มบุคคล กลุ่มเกษตรกร สหกรณ์ นิติบุคคล รวมไปถึงกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง ลดดอกเบี้ยร้อยละ สิบ ของดอกเบี้ยที่ชำระจริงค่ะลูกค้านะคะสามารถที่จะตรวจสอบสิทธิ์และการเข้าที่ในการที่จะเข้าร่วมโครงการได้ที่ธนาคารธกสทุกสาขาทั่วประเทศ หรือว่าอยากจะโทรไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้นะคะ ที่ Call Center ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 ทางนี้นะคะก็ขอเวลาและก็ความร่วมมือโครงการนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
อ่าครับผมอย่างโครงการชำระดีมีคืนเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าโอ้โหเป็นกระแสที่ดีมากๆเลยใครที่มาชำระตรงเวลา
ค่ะ
เขาก็จะคืนเงินนะฮะให้ร้อยละสิบเนี่ยเข้าบัญชีเลยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือไม่ใช่แต่เพียงบุคคลนิติบุคคลทั่วไปนะครับทางด้านของกองทุนหมู่บ้านอะไรต่างๆเนี่ยที่เขาใช้กับธนาคารธกสเนี่ยก็สามารถเข้าร่วมโครงการได้ทั้งหมดเลยเดี๋ยวยังไงวันจันทร์นี้นะฮะเราจะเชิญธกสมาพูดคุยกันเกี่ยวกับสองโครงการนี้รวมถึงถ้าเกิดมีโครงการอื่นๆที่น่าสนใจด้วยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าปีนี้ทั้งปีเนาะ
ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ อา ค่ะ
รัฐบาลเนี่ยให้ความสำคัญมากๆเลยกับการแก้ไขปัญหาเรื่องหนี้สิน
โดยเฉพาะหนี้สินภาคครัวเรือน
ถูกต้อง
ค่ะ
ทุกภาคส่วนเลยภาคครัวเรือนเนี่ยนะครับอย่างเมื่อวานที่เรานำเสนอไปอย่างหนี้สินของครูเขาก็อ่ะดูเกษตรกรต่างๆเนี่ยเขาก็ดูว่าจะช่วยเหลือยังไงได้บ้างเพราะเข้าใจกันดีครับว่าณตอนนี้เองเนี่ยที่ผ่านมาเกือบสามปีเราอยู่ในสภาวะสถานการณ์โควิด
อืม
สิบเก้า ประกอบกับณตอนนี้ในเรื่องของสงครามด้วยนะครับก็ทำให้ราคาพลังงานต่างๆเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นค่าครองชีพประชาชนมากยิ่งขึ้นแบบนี้เองหนี้เก่าๆที่มีอยู่ที่สะสมกันมาหลายๆปีเนี่ยจะช่วยอย่างไรกันได้บ้าง
ค่ะ ค่ะ